Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall.
ตอนนี้นะคะที่ก็มาอยู่ที่ Starbuck นะคะ สาขาที่ใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กนะคะ อยู่ข้างๆกับเชลซีมาร์เก็ตเดี๋ยวติ๊กจะพาเดินดูรอบๆนี้นะคะว่า Starbuck สาขานี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วที่นี่นะคะมีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเครื่องทำกาแฟเนาะเป็น machine ใหญ่ๆนะคะสำหรับคั่วกาแฟเดี๋ยวไปดูกัน และเขายังบอกอีกว่า Starbucks สาขานี้นะคะเขาจะมีกาแฟมาขายจากหลาย ๆ ประเทศนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะคะ ที่นี่จะขายอุปกรณ์กาแฟเยอะแยะมากเลยนะคะ ก็คือเนี่ยเก๋ๆมากบางอย่างที่ไม่เคยเห็นเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามีกาแฟมาจากแบบว่าหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ อันนี้มาจากเคนยา ถือว่าเป็นร้านกาแฟ Starbucks ที่ ใหญ่นะ น่าจะใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กละ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องทำกาแฟนะคะ เดี๋ยวนะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot
เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูชั้นบน
Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just
ตรงนั้นเป็นเครื่องคั่วกาแฟนะคะ ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ ตรงนั้นเป็นเมล็ดกาแฟที่เขาลำเลียงขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะเข้าไปยังตรงนู้น ไม่รู้เขาเรียกอะไร เป็นถังๆ แล้วก็ อ๋อ เขาคั่วตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะที่เขาคั่วกาแฟ พอคั่วเสร็จแล้วเมล็ดไหนได้แล้ว มันก็จะเอาลงไปที่ท่อนี้ เห็นไหมคะ ตรงนั้นน่ะ ตรงท่อ พอหลังจากที่เข้าไปในท่อนี้มันก็ลำเลียงไปเก็บ นี่ตามนี้เลย ลำเลียงไปเก็บถังตรงนู้น
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในร้านนะคะ ร้านค่อนข้างใหญ่มากนะคะ เขาจะทำเป็น step เหมือนมี3ชั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้สูงมากนะคะ
ของฝากน่ารักมากเลยอุ้ยเครื่องมันน่ารักมากเลย เก๋ๆ
วันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ ใช้มือถืออย่างเดียวเลยนะคะ
ดูด้านนู้นเครื่องอะไร
ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่นิวยอร์กนะคะ ก็มี Starbucks Reserve นะคะ ก็เป็นร้านกาแฟ Starbucks ที่สาขาใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะคะ ที่เนี่ยยังมีการคั่วเมล็ดกาแฟนะคะ เป็นเฉพาะพิเศษของสาขาของเขาเลยนะคะ ยังไงถ้ามีโอกาสได้แวะมาก็ลองแวะเข้ามาชมแล้วก็มาชิมกาแฟที่นี่กันได้นะคะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.